สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ข้อความจากคู่แท้ของคุณนะคะ มาดูกันว่าคู่แท้ของคุณมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณบ้างนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยนะ คลิปนี้สำหรับทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังกัน อาจจะตรงกับใครบางคนหรือไม่ตรงกับใครบางคนก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นการแรนดอมนะคะ แล้วก็เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะ ไหนดูซิคู่แท้ของคุณ ขอดู ลักษณะ ของเขาก่อน เขาเป็นใคร เขาเป็นใครลักษณะท่าทางเป็นยังไง Queen of Wands ว้าว Eight of Wands Six of Wands อือหือ <laughs> อือหืออะไรใช่ไหม อือหือคือ Nine of Wands มีแต่ไพ่ไม้เท้าอ่ะ ไง เปิดอีกสิ เปิดให้หมดก่อน อย่าเพิ่งตัดสินเขา Nine of Cups Nine of Wands Two of Wands เฮ้ย The Devil ธาตุไฟอย่างไม่ต้องสงสัยเลย เดี๋ยวนะ โห คู่แท้ของคุณคนนี้ ไม่ธรรมดา เขาอะ เอาอย่างแรกก่อนนะ เขาเป็นคนที่ดูดี รูปร่างหน้าตาดี ดูดีมีเสน่ห์นะคะ อาจจะเจ้าชู้ด้วย เจ้าชู้ด้วย อ่ะ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วดันเป็นคู่แท้อีกเนาะ แล้วเขาก็เป็นคนเก่งอ่ะ เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เรื่องงานเนี่ยเขาไม่เป็นรองใครนะ เขาแบบมีโอกาสประสบความสำเร็จ ในชีวิตได้แบบสูงมาก เขาเป็นอย่างที่บอกเขาเป็นคนที่เก่ง เป็นคนฉลาดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการทำงาน แล้วก็เป็นคนใจร้อน เขาเป็นคนใจร้อน โดยเฉพาะเรื่องงานด้วย คือถ้าเกิดแบบ คิดอะไรออก มีไอเดียอะไร เขาต้องรีบลงมือทำเดี๋ยวนั้นอะมันเหมือนแบบใจร้อนรอไม่ได้ เพราะแบบนี้เขาถึงประสบความสำเร็จเรื่องงาน เพราะแบบเขาทุ่มเท เขาจริงจัง เขาจะแบบ ทำเลย คิดอะไรได้ตอนนั้นก็ทำเลย หรือว่าแบบอย่างน้อยต้องจดหรือว่าเมมอะไรเอาไว้อะเพื่อไม่ให้ลืม แล้วก็ อีโก้สูง อีโก้จัด ก็เป็นธรรมดาของคนที่เก่ง เป็นคน อย่างที่บอกอะเนาะเขามี potential ของเขาอะเขามีความสามารถ เขามีศักยภาพ เขาก็รู้ตัว เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเป็นคนที่มีอีโก้ หัวดื้อ หัวรั้น ไม่ยอมอะไรง่ายๆ ถ้าอยากได้อะไรต้องได้ เซ็กอัพเพีลสูง สูงมาก แล้วก็ แซ่บมาก อ่ะ เข้าใจเนาะ เข้าใจเนาะว่าแซ่บมากคืออะไร เป็นคนแซ่บ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย คนนี้แซ่บมากบอกเลย โอเค ทีนี้เดี๋ยว ลัคนาราศีของเขาก่อน ลัคนาราศีของเขา ผู้อ่านรู้สึกว่าคนคนนี้ต้องธาตุไฟ ธาตุไฟสูง นะคะ เมษสิงห์ธนู เมษสิงห์ธนู แล้วก็ มีธาตุดิน มีธาตุดินนิดหน่อยก็คือราศีมังกร ก็อยู่ในลัคนาราศีมังกรนะคะ ธาตุน้ำจริงๆมันก็มีอยู่ใบหนึ่ง แต่ว่าก็มันเป็นส่วนน้อยอะ แล้วก็ไม่ค่อยรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าอันนี้มันเหมือนแค่ มาบรรยายลักษณะของเขามากกว่า ว่าเขาเป็นคนที่ มีเสน่ห์ แล้วก็ค่อนข้างจะเจ้าชู้นิดนึง ดูเป็นนักรัก เห็นไหม หัวใจมีเยอะแยะ <laughs> พร้อมที่จะมอบให้ แต่ที่แน่ๆ แซ่บมาก แซ่บ แซ่บลืมเลยอะ <laughs> ไหนมี อะไรอยากจะ บ่งบอกถึงเขาได้อีกบ้าง ไพ่มีอะไรจะบ่งบอกถึงคนคนนี้ได้อีกบ้าง Unrequited love Spiritual and religion Ship มีโอกาสที่จะเป็นคนทางไกลนะคะ ชาวต่างชาติ หรือต่างศาสนา หรือเขาอาจจะอยู่เมืองไทย แต่ก็อยู่ห่างจากคุณนะ อยู่มีระยะทางความไกล อาจจะอยู่คนละจังหวัดอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วก็อาจจะนับถือกันคนละศาสนา เช่น คุณนับถือพุทธ เขานับถือคริสต์อะไรแบบเนี้ย เรื่องของศาสนาวัฒนธรรมอะไรที่แตกต่าง แล้วก็บางคนก็คือดีลกับชาวต่างชาติที่อยู่ต่างประเทศเลยก็มี แล้วก็เป็นมี unrequited love ขึ้นมา เป็นคนที่ไม่ค่อยจะสมหวังในเรื่องของความรัก หรืออาจจะเคยมีประสบการณ์ความรักที่ล้มเหลวมาก่อน ขอดูเพิ่มนะ หรือไม่บางทีอาจจะหมายถึงคุณกับเขาก็เป็นได้ที่ เคยคบหากันแล้วก็ล้มเหลว ต้องเลิกลากันไป และกลับมาคบกันใหม่ เพราะยังไงก็เป็นคู่แท้ตัดกันไม่ขาด สิ Wedding Honeymoon Calling in your soulmate คนคนนี้อาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว ก็ได้ เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว แล้วเคยมีชีวิตความรักที่ล้มเหลว เขากับคุณอาจจะได้เจอกันจากการเดินทางนะคะ หรือเจอกันในสถานที่ที่ใกล้กับน้ำ การเดินทางท่องเที่ยวไปในที่ไกลๆ สถานที่ที่ใกล้น้ำเกี่ยวกับน้ำ หรือบ้านของเขา ที่ที่เขาอาศัยอยู่เนี่ย อาจจะ อยู่ใกล้น้ำ ประเทศที่เป็น เกาะหรือเป็นทะเลมีแม่น้ำล้อมรอบอะไรอย่างนี้ไหม ก็ ถ้าฝั่งยุโรปก็นึกถึงอิตาลีแฮะ อิตาลี อิตาลีมีแม่น้ำไหม เออ ไม่รู้อ่ะ มีความรู้สึกอะไรเกี่ยวกับแม่น้ำ เกี่ยวกับน้ำ เกี่ยวกับทะเล แถวแถวเนี้ยค่ะ ประมาณนี้ เป็นคนทางไกลเนาะ เขาเป็น soulmate ของคุณจริงๆนั่นแหละนะคะ เป็นเนื้อคู่ที่คุณนั่นแหละไปเรียกร้องเขามา คุณไป <laughs> อธิษฐานขอเขามา หรือไม่ก็แบบ อาจจะไม่ถึงกับไปขอ ไม่ถึงกับไปศาลเจ้าไปอะไรขนาดนั้น แต่ว่าอาจจะแบบ อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่คนเดียวในใจแบบ โอ๊ยเมื่อไหร่จะเจอ ฉันอยากได้ คู่แท้ ฉันอยากเจอคู่แท้ อยากได้คู่ดีๆ อยากเจอคู่ที่แท้จริงของฉันสักที อะไรแบบเนี้ย เนี่ยนะคะ เขาก็จะมาจากคำอธิษฐานของคุณเนี่ยแหละ มีความรู้สึกสองอย่างก็คือไม่เขาเคยแต่งงานมาแล้ว ก็เป็น คุณกับเขาอ่ะเคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อนแล้ว แล้วก็เลิกลากันไป แล้วก็จะวนกลับมาคบกันอีก บางคนเป็นคู่รักคู่แต่งงาน เป็นสามีภรรยากัน แล้วก็เลิกลาหย่าร้าง แล้วก็กลับมาใหม่ แบบนี้ก็มี เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้มาดูว่า ตอนนี้เนี่ย คนคนนั้นเนี่ย เขาเป็นยังไงบ้าง คู่แท้ของคุณคนเนี้ย เขาทำอะไรอยู่ ว้าว Six of Wands ออกมาอีกแล้ว ชีวิตของเขาก็ดีนะคะ เรื่องของการงานนะ Ten of Swords Queen of Swords Nine of Pentacles โอเค เข้าใจละ คู่แท้ของคุณเนี่ย อ่ะ ผู้อ่านให้เปอร์เซ็นต์ของคู่แท้ของคุณว่าเป็นคนที่ผ่านการแต่งงานมาก่อนแล้ว อาจจะไม่ใช่แต่งงานกับคุณ เพราะไพ่ที่ออกมาแบบนี้ค่อนข้างจะเทไปทางที่เขาเคยมีความรักมาก่อน เคยมีผ่านประสบการณ์การแต่งงานหรือมีครอบครัวมาก่อน แต่มันล้มเหลว ล้มเหลว พังไม่เป็นท่าเลย แล้วเขาก็เจ็บปวดนะ เขาก็เสียใจนะ ในเรื่องของการงานของเขาอะไปได้ดีประสบความสำเร็จ แต่ในเรื่องของความรักล้มเหลว แล้วตอนเนี้ยเขาก็โสด โสดแบบแซ่บๆ โสดแบบใครเห็นก็อยากได้อะ คือเขาดูดีไง เขาดูดี เขาดูพร้อม เขาจริงๆเขาพร้อมทุกอย่างอะยกเว้นเรื่องของความรัก เพราะเขาเพิ่งผ่านการ ผ่าน เขาอาจจะไม่ได้เพิ่งผ่าน แต่เขาเคยผ่านประสบการณ์ความรักที่มันล้มเหลวในชีวิตมาอะไรแบบเนี้ยนะคะ อ่ะ ทีนี้เขาอยากจะฝากข้อความอะไรถึงคุณ ข้อความจากคู่แท้ของคุณ เขาอยากจะบอกอะไรคุณ Three of Wands สักวันหนึ่ง เราจะได้พบกัน สักวันหนึ่ง ฉันจะหาเธอจนเจอ เขารู้ว่ามีคุณอยู่ เพียงแต่ ตอนนี้ยังไม่ได้เจอกัน Three of Wands มันเหมือนเป็นการวางแผนในอนาคต เขารู้ว่าสักวันเขาจะต้องเจอคุณ เขาจะเดินทางมาหาคุณ Ten of Pentacles นี่คือสิ่งที่เขาหวัง เมื่อคุณกับเขาได้เจอกัน เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ เขาเองอะตัวเขาเองอะยังไม่ได้หมดศรัทธาในความรัก เขารู้ว่ามีคุณอยู่ ถึงเขาจะเคยล้มเหลว เคยเสียใจ เคยผ่านประสบการณ์ความรักที่มันผิดหวัง แต่เขาอะก็ยังรอคอย คนที่เป็นตัวจริงของเขา คนที่เป็นคู่แท้ของเขา ซึ่งก็คือคุณ และนี่คือสิ่งที่เขาต้องการ 10 เหรียญคือการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น ความรักที่อบอุ่นมั่นคง เห็นไหม มีลูก มีหลาน มีหมา มีแมว อะไรอย่างเงี้ย มีความสุข อะไรแบบเนี้ย อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่มีความสุข เจอคนที่เป็นรักแท้ รักจริง สักที แล้วเขาก็อยากจะให้คุณรู้ว่าเขาเป็นคนที่มีบาดแผล เป็นคนที่มีอดีต เป็นคนที่มีประสบการณ์ที่ไม่ดีในเรื่องของความรัก เขาเจ็บมาเยอะ เขาเจ็บมามาก คุณควรจะได้รู้ คุณควรจะรู้ว่า คือถ้าคุณได้เจอเขาอ่ะ เขาจะไม่ปิดบังคุณว่า เขาเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะ แล้วชีวิตรักของเขามันล้มเหลว ยังไง มันเกิดอะไรขึ้น คือเขาก็จะบอกคุณแหละ เพื่อที่คุณจะได้รู้ แล้วคุณก็จะได้แบบ เหมือนแบบ คุณก็จะได้มีโอกาสตัดสินใจอะว่าคุณโอเคกับเขาไหม เขามีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมชีวิตรักของเขามันถึงล้มเหลว หรือว่าเขาเคยมีอดีต เคยมีครอบครัวมาแล้วนะ คุณรับได้หรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย เขาอยากจะบอกว่า ตอนนี้เขาโสดสนิทนะ เขาไม่มีใคร แต่เขามีพร้อมทุกอย่างแล้วนะ เขาพร้อม เขาเป็น9เหรียญอะ เขาขาดอีกแค่เหรียญเดียว ก็คือคนรักที่จะมาเป็น10เหรียญของเขาเนี่ย เป็นครอบครัวของเขาในอนาคต Five of Pentacles เขาในตอนเนี้ยมันมีมุมมองความรักที่แตกต่างออกไป คือเขาไม่ได้มองว่าความรักเป็นอะไรที่ สวยหรู คือไม่ได้มองความรักแบบดีงามอยู่อย่างเดียว ไม่ได้อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาอย่างที่บอกเขาเคยเจ็บมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะรักใครยากหน่อยนะ เขาจะเป็นคนที่แบบ เหมือนเคยผ่านประสบการณ์ที่เลวร้ายมา เคยผ่าน ช่วงเวลาที่มันไม่ดีแล้วเขาจำ แล้วเขาก็ ไม่อยากจะเจ็บอีก คือมันเป็น10ดาบเลยนะ มันเจ็บมากๆ มันแบบ เป็นอะไรที่ฝังลึกอะ แล้วเขาก็เนี่ย เขาไม่เคยลืมอะ มันยังติดอยู่ในใจแล้วมันก็ เขาไม่อยากเป็นอีก เพราะฉะนั้นเขาอาจจะรักใครยาก นั่นไง Four Pentacles เหมือนเขาค่อนข้างที่จะ หวงความโสด หวงตัวเองมากยิ่งขึ้น หวงหัวใจตัวเองมากยิ่งขึ้น เขาจะแบบว่า ไม่มอบความรัก ไม่มอบหัวใจให้กับใครง่ายๆ อีกแล้ว Page of Wands เขารอคอยที่จะเริ่มต้นใหม่ กับเส้นทางใหม่ๆ กับคนที่ใช่ คือเขายังมีความหวังอยู่นะ ถึงเขาจะแบบกลัว เหมือนเขากลัวความรักไปแล้ว แต่ว่าเขากลัวความรัก กลัวการแต่งงาน กลัวการแบบ จริงจังอะ กลัวการจริงจังในความรัก เขาไม่อยากล้มเหลวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถามว่าอีกใจหนึ่งเขาอะก็ยังแอบหวังว่าเขาจะเจอคนที่ใช่ในสักวันหนึ่ง คนที่จะแบบมาเป็นครอบครัวของเขาอะ คนที่จะมาเป็นครอบครัวของเขาในอนาคต คนที่จะมารักษาเยียวยาแผลใจของเขา ทำให้เขาลืมอดีตที่เจ็บปวด ทิ้งความรู้สึก ที่หลอกหลอนเขา แล้วก็อยู่กับเขา มีความสุขสร้างครอบครัวด้วยกัน อะไรแบบเนี้ย โอเค นี่นะคะก็จะเป็นข้อความจากคู่แท้ของคุณที่เขาอยากจะฝากถึงคุณ ไหนดูซิ ขอเพิ่มอีกนิดนึง Perfect timing ด้วยความที่คุณกับเขาเป็นคู่แท้นะ คุณกับเขาจะเจอกันในเวลาที่ใช่ ในเวลาที่เหมาะสม เมื่อเจอแล้วมันก็จะแบบโบ๊ะบะ <laughs> แบบว่า อะไรอะไรมันก็จะเหมาะสมลงตัวดีหมดนะคะ Within the next few months ก็ไม่นานนะ ภายใน 2-3 เดือนเนี้ยก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันนะคะ Helpful people อาจจะเป็นคนในแวดวงเดียวกันกับคุณ หรือว่าคนรู้จัก หรือว่าเพื่อนฝูงอะไรแนะนำให้รู้จักอะ เหมือนมีการชักนำชักพาให้มาเจอกัน จากกลุ่มคนอาจจะเป็นเพื่อนของเขาเพื่อนของคุณ หรือมีความเกี่ยวข้องทางใดทางหนึ่ง เช่นคุณอาจจะเป็นลูกน้องของเพื่อนเขา แล้วก็ไปเจอกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เจ้านายพาไปกินข้าวด้วยกัน แล้วก็ไปเจอเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แค่แบบสมมุตินะ ยกตัวอย่าง หรือไม่ก็แบบว่า ติดต่อกัน ดีลงานกัน แล้วก็ได้มาเจอกันอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้ หรือไม่ก็เป็นเพื่อนเพื่อนของคุณกับเพื่อนของเขาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็มาจอยกัน แล้วคุณกับเขาก็มีโอกาสได้เจอกัน อาจจะไปเจอในงานแต่งงาน อะไรแบบเนี้ย คือมันจะมีผู้คนเข้ามาเกี่ยวข้องที่จะทำให้คุณกับเขาได้เจอกันนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ คู่แท้ของคุณฝากมาบอกคุณนะ ก็จบการอ่านไพ่สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ